ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับในช่องPAARMX หลังจากเมื่อวานก่อนเนี่ยเราได้ลงคลิปเอา sniper ฟาร์มเงินไปใช่ไหมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโคตรรวยเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาเล่น sniper กันต่อดีกว่าและ sniper กระบอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นปืนนี้เลยนะครับ M110 เรียกว่าเป็น sniper auto ก็ได้นะของแต่งเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมแนะนำให้ใส่เป็น grip มือตรงแบบนี้นะครับมันจะเพิ่มความเร็ว reload ให้เรา 30% scope เนี่ยใส่เป็น2/7นะครับผมราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 นะครับแล้วก็จะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใกล้ที่ 10,000 sub แล้วครับขอบคุณทุกคนด้วยนะถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ไป เอามาละมั้ง เฮ้ย Z GlodTH ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไวหายห่วงใช้เพียงแค่เลข UID และมีโปรโมชั่นให้ร่วมสนุกอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ยเกิดปั๊มวะ ของแดงมาก่อนเลยเปิดสวยๆไป ชึบ เฮ้ยมาละมั้ง โอ้โหย ขออนุญาตเลยนะครับผม ขออนุญาตแล้วนะครับขอโทษที่อาจจะรวยเกินไปนิดหน่อยนะครับผม คลิปนี้ปั๊มไม่ทำให้เราผิดหวังนะ แจ่มเลยครับเอาจริงๆไม่ต้องรีบนะครับผมเล่นสไนอ่ะผมว่า เปิดพวกลิ้นชักพวกกล่องแถวปั๊มให้หมดก่อนก็ได้นะถ้าเกิดปั๊มนะเราไปเดินเล่นเรื่อยๆก่อนครับ ฉีดยาแดง
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยเหมือนผมเห็นหัวคนว่ะ ผมเห็นหัวคนผมเห็นหัวคน เดี๋ยวผมพลิกไปนะ3 2 1มาไง เนี่ยเขาอยู่บนหินนี้นะครับเมื่อกี้นี้ ตายเข้าหัวตายหนึ่ง เหมือนจะมีอีกตัวนะครับ หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง ตายสอง ตัวละเม็ดตัวละเม็ดอ่ะ เฮ้ย ตายสาม มาดิ อีกเปล่า อุ้ยโคตรแรงเลยว่ะ สุดสุดสุด sniper auto
สวัสดีครับ
เฮ้ย ตายสี่ Yeah man โอ้สบายแล้วครับเก็บของออกเลยดีกว่า แล้วเราให้หัวแทบทุกตัวไงประเด็นอะ ตัวนี้เล่นปืนอะไรอะ โอ้ก๊อก17 M24 เอามาแค่ของแต่งแล้วกัน เฮ้ยเก็บเสียงใหม่เหรอครับ เหมือนจะขายไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นของสายเข้า ตัวนี้ปืนอะไรเอ่ยโอ้ RPK ครับผม แจ่มดิงานเนี้ย ตัวนี้ตัวสุดท้าย SJ ว่ะ เอาไปไงวะ โอเค แกะทิ้งเลยแล้วกันนะ M10 โอเคได้เวลา M110 นี่ผมบอกเลยถ้ามีโอกาสได้ยิงก่อนนะ โอกาสชนะโคตรสูงครับ
ใจตัวเอง
ตายไปดิ ไปผมออกแล้วนะผมไม่อยู่แล้ว นี่ครับของที่ได้ ไปแล้วแค่นี้ผมไปแล้วผมไม่เก็บแล้ว เพื่อนเข้ามาแล้วครับ ไปแล้วจ้า997ครับผมโอ้มาอีก 2-3 ตัวเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวสุดท้ายที่ผมยิงมันเป็นเซตอะไรนะ โอ้เซตดีนะครับ แต่ดีแล้วที่เราไม่ไปเก็บไม่เสี่ยงครับ โอ้เกิดปั๊บอีกแล้วของแดงอีกสักชิ้นจะเป็นอะไรไปใช่ป่ะคนดูผมรู้สึกว่าวันนี้ผมจะดวงดีว่ะ เหมือนจะได้ของแดงสัก3ชิ้นได้มั้งคลิปเนี้ย นี่ขนาดไม่ได้เข้าข้างในนะ มาหรอมั้ง เอ้า แล้วก็บอกอยู่ดิ <laughs> เดี๋ยว เกมบักยุดบัก ข้างหลัง เอ้ยคนนี่หว่าคนดู เข้าหัวตาย แล้วผมเอา M80 เคาะด้วยไงประเด็นอะยังตายอะเอาคิดเอาดิ เฮ้ยยังมีอีกครับ ยังมีอีกนะ โอ้หลายตัวนี่ว่า หลายตัวครับผม ตายอีกหนึ่งครับ โอ้ปืนแรงใช้ได้นี่ เขาเห็นเราปะวะ ข้างบนครับ ตายปะวะ ตายเปล่าไม่รู้ครับแต่เอาระเบิดไปกินก่อน ไม่ตายเฉยโดน M61 ไปขนาดนั้น ล้มนี่ว่า ยังเหลือตัวหนึ่งครับทั้งนั้นนะแต่เดินหาก่อนข้างหลังเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันจะไปไหนได้วะถ้ามันไม่ได้อยู่แถวเนี้ย เฮ้ยผมเจอแล้วครับผมเห็นหัวผมเห็นหัว ใช่ปะวะ
สวัสดีครับ
นี่ไงครับ ตายเต็มหัว โอ้โหเราก็แม่นเหมือนกันนี่ว่า อ๋อนี่ไงเจอศพแล้วครับ ศพล่วงมาข้างล่าง นี่ครับ SJ หูฟัง GS2 อุ้ยเขาใส่ยกบ่านี้มาเขากะจะเล่นแบบว่ายิงได้แล้วก็ออกถอดกระเป๋านี่ว่า ตัวนี้ปืนอะไรเอ่ย P90 ตัวนี้ปืนอะไรเอ่ย MP5 ครับผม แต่งสวยนะ เฮ้ยเอ้า โอ้ เขาไปอยู่ดีได้ไงอ่ะเพิ่งมาเหรอผมก็เดินเช็คแล้วนะทีแรกอ่ะ โอ้โหเน้นๆครับผม เรียบร้อย โอ้ เกิดปั๊มอีกแล้วชิ้นที่3มาล่ะ ชิ้นที่3ต้องมาแล้วปะล่ะ อึ๊บ ไหนดูสิ ออกมาละมั้ง เฮ้ย เฮ้ย บักปะวะ เฮ้ยวันนี้บักปะวะ ไอดีบักปะวะ ไอ้ภาพเดิมเลย ไม่เหมือนจะนอกมีคลื่นนะครับผมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ตายครับผมโอ้อกแดกแป๊ดเลย เขาเห็นเราเหมือนกันวะ วันนี้ดวงผมมาจัดเลยวะ โอเค น่าจะเคลียร์ครับน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวพักผ่าตัดก่อนครับ แล้วก็ไปเก็บของกันดีกว่า ไหนดูซิตัวนี้ปืนอะไรครับโอ้ MK เกาะ5โอ้ my god ออกดีกว่ามั้ง โอ้ ผมว่า <laughs> การที่เราวิ่งไปออกก็เป็นเรื่องที่ดี โอ้ M61 ด้วย โอ้โอ บอดตายเงียบเลยวะ เฮ้ยแต่ไม่มีคนเก็บ airdrop ครับผมว่า หวังว่าคงจะไม่มีคนนะ เก็บ airdrop ดีกว่าครับ สาธุอุ้ยโอ้ยนึกว่าสิงโต ถ้าสิงโตนะบ้าไปเลยครับบ้าไปเลยครับงานนี้บ้าไปเลย โอ้กระสุนเยอะว่ะ โอ้ไปแล้วครับผมใครจะอยู่ก็อยู่เด้อโอเค แล้วก็เอาแม็ก50ใส่นี่ แกะ M61 ครับ เกินมา3นัดว่ะ ถ้าเกินมา3นัดเราแกะอันนี้ โอ้ M62 บ้าไปแล้ว โอเค โล่น่าจะเอาไปไม่ได้ครับ แล้วก็กระเป๋า เฮ้ยอ๋อเรายังไม่ได้ใส่แม็กโอ้โหอีเกือบแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเอากระเป๋ากลับไปได้ครับ โอเคครับทุกคนประมาณนี้ ไปแล้วจ้า เอ๊บ800,000ครับผมยิงไปตัวเดียว <laughs> แม่งวันนี้มันเป็นวันของผมจริงๆว่ะ โอ้ยรอบนี้เกิดลงนาครับผมเกิดลงนาก็ขอ วัดตรงนี้หน่อยแล้วกัน แต่ตรงๆไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้ก็ได้นะเขาไม่ตายหรอก ถ้าไม่เข้าหัวนะ วิ วิ วิแม่งกระสุนเม็ดละเท่าไหร่นะ 2,500 หมดไปแล้ว 10,000 เฮ้ยปั๊มมีคนนะครับผม มีเสียงคลื่นแดงเมื่อกี้เฮ้ยปล่อยเดี๋ยวเพิ่งยิงดิ เฮ้ยใครยิงผมวะ มีคนซัดผมวะ แขนแดงเลย เฮ้ยเจอแล้ว สองตัว สองตัวครับผมนีออน อยู่ทำไมไปแล้วจ้า ออมครับ ใช้วิชาโยกหลบ หลบแบบดิจิตอล แล้วก็กลับไปยิงตูดเขา เฮ้ย airdrop ตกแล้วนะ โอ้ยตกตรงนี้ด้วยครับยุทธภัณฑ์ได้ประทานแน่เลยวะ เฮ้ย มีคนอยู่ตรง airdrop ยิงด้วยครับ เฮ้ย ว้าว เหยื่อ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  เหยื่อไม่ทันระวังตัวครับเหยื่อไม่ทันระวังตัว แบบนี้เสร็จผมนะครับแบบนี้เสร็จผมนะครับ เฮ้ย โหมันหลบมุมพอดีว่ะ เฮ้ย มุมเขาสวยว่ะทุกคน มุมเขาสวยมุมเขาสวย แต่มุมจะหายสวยละมา ตายหนึ่งครับ ตายสองครับ สี่ตัวเลยนี่หว่า ใส่กระสุนก่อน ตายสามครับ ตายสี่โอ้โห ราชาโป เก็บของออกเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้ โอ้มากอด ตัวไหนมีกระเป๋าใหญ่บ้างวะเนี่ย ก็คงต้องเอากระเป๋านี้ไปแล้วนะ โอ้ตัวนี้ฟอร์ครับผมฟอร์ยาว ใครเขาวิ่งมาวะ โอ้ยคนนี่ว่า นึกว่าใครวิ่งมาทะเลอร์ทะล่า โอ้โหกูแตกอีกแล้ว โอ้ยเกิดไหนเนี่ยโอ้โหที่ที่เราคุ้นเคย โจ๊ะ ของแดงแล้วมั้ง รูปปั้นอีก โอ้โหเกินคาด เดี๋ยวเราไปซุ่มดูแถวเขาเรดาร์ดีกว่าครับ ไหนวะ ตาย โดนเรา2 เม็ด แก๊สมาแต่เอ้ย อ๋อรักเพื่อนรักเพื่อน รักเพื่อนตายอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ยโคตรรักเพื่อนอะคนเนี้ยผมโคตรชอบเลยว่ะมาอยู่ตีผมดีกว่ามั้ง เพื่อนเขาน่าจะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับผมตอนเนี้ย ไม่เห็นใครแล้ว เราไม่เข้านะข้างในอ่ะเพราะว่าอันตรายเกิน เรามาฟาร์มเงินไงเฮ้ยข้างในสับออกแล้ว เฮ้ยบาดา เอาละอยากรู้อยากเห็นอีกอะเฮ้ยถ้าข้างในสับออกแบบนี้งานง่ายของเรานะผมบอกเลย เราแค่รอดักประตูกลางอะแค่นี้ก็ได้หมดเลยเนี่ย แต่ปืนเราไม่ค่อยรัวเท่าไหร่วะ แต่ก็ได้อยู่อะ โอ้จานวะ เอาวะ โอ้ UZ กับ AK วะเอา UZ ไปดีกว่านะ เฮ้ย คนนะเนี่ยคนดูตัวเนี้ย เขาอยู่ในเรดาร์ว่ะ
สวัสดีครับ
ตาย ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งเอ้ยรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะมีคนมาสับออกอ่ะ รอไปเรื่อยๆครับ ไป ยาวๆสักพักหนึ่ง M110 ครับผม แต่งสวยด้วย ดักตรงนี้แล้วกันครับ เรามี UZ นะ ผมนั่งรอตรงนี้แหละ
A few minutes later.
เฮ้ย มีตัววิ่งมาครับ จากข้างนอก สองตัว ตายหนึ่ง ปิงยังไม่ลดนะ ปิงไม่ลดครับ ยังมีเพื่อนอีก เก็บศพตัวนี้เลยแล้วกัน ปอกับยูเซตครับผม ใช้ของแต่งนะ เฮ้ยเขาสับข้างในออกมาว่ะ ผมต้องสับว่ะ โอเคกูแตก